คุณเชื่อไหมคะว่าทีมพัฒนาสูตรที่โรงงานที่ผลิตสกินแคร์ให้แบรนด์ระดับโลกอ่ะเขาถึงกับมาถามนุ่มว่านี่คุณนุ่มจะให้ส่วนผสมเกรดพรีเมียมเขาเยอะขนาดนี้จริงๆหรอในกระปุกเดียวอ่ะหลายๆคนที่มีความรู้ทางด้านส่วนผสมสกินแคร์นะคะพูดกับนุ่มทุกคนว่าสิ่งที่Lalaacramให้ผู้บริโภคในกระปุกกระปุกเล็กๆเนี่ยมันเยอะมากๆอ่ะส่วนผสมที่เราใส่ไปอ่ะสามารถที่จะเอามาแยกทำครีมขายได้ 4-5 สูตรเลยนะคะแต่นุ่มเลือกที่จะไม่ทำค่ะเพราะนุ่มเชื่อว่าผู้บริโภคควรที่จะได้รับในสิ่งที่ดีที่สุด คนที่ใช้Lalaacramควรที่จะได้รับการบำรุงฟื้นฟูผิวได้คุ้มค่าและมากและรอบด้านที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ เพราะหน้าของเรามีหน้าเดียวนะคะ เราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด ผิวของเราเสียไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้ละค่ะ ชีวิตมันยากมากพอละค่ะ ให้การบำรุงผิวเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ให้Lalaacramดูแลคุณนะคะ